아름다운 눈에 새긴 별에 내 맘을 뺏기고 부드러운 입술 끝에 내 이름이 담긴 순간에 모든 날이 너로 가득 차서.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับคลิป unbox ของเรารอบนี้เป็นรอบโปร เก้าจุดเก้า คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรกของเราเลยด้วย ถ้าเราพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง งั้นมาดูกล่องแรกกันเลย อันนี้นะคะเราได้ทำการแกะดูแล้วมันเป็นแก้วแล้วเรากลัวว่ามันจะแตก มาดูเลยว่ามันคืออะไรว้าวเกือบจะเป็นโถแก้วนะคะ สีมันจะเป็นสีชาแบบนี้ เราชอบใบนี้มากเลยนะคะ คือใบนี้มันคุ้มมาก เราซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ตอนแรกเราคิดว่ามันจะไซส์เล็ก รายละเอียดบอกว่า แปด นิ้ว เราก็กังวลอยู่ว่าเอ๊ะมันจะเล็กไปไหม แต่พอเห็นของจริงแล้ว โอเคเลยค่ะ เขาบอกว่าไม่สามารถเวฟได้นะคะทุกคน อย่าเอาเข้าไมโครเวฟเนาะ เราจะเอามาใส่มาม่าหรือไม่ก็ไว้กินกับพวกซุปเดี๋ยวมาต่อที่ชิ้นนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นพวกแก้วเหมือนเดิมแหละ ส่วนมากอะเราจะสั่งพวก พวกแก้วพวกอะไรเงี้ยมาเยอะ ช่วงนี้เรา happy กับการทำอาหารเช้ากินเองมากเลยค่ะ หรือเป็นเพราะว่าเราอะติดดู ติดดู Reel ใน ไอ จี แน่เลยอะ อาหารที่เขาทำอะน่ากินมาก แล้วภาชนะที่เขาใส่พวกคุกกี้หรือเค้กอะคือทำไมมันน่ารักตะมุตะมิไปหมดเลย แล้วก็เลยไปสอยตาม โอเค เดี๋ยวมาดูโหแก้วใบนี้หนามากเลยค่ะทุกคน แล้วเขาก็สกรีนทั้งสองด้านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ชิ้นนี้กันเลยนะคะทุกคน ชิ้นนี้เป็นถาดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะน่ารักมินิมอลขนาดไหนถาดใบนี้นะ เราโดนป้ายยามาจากใน ไอ จี เราเห็นใน ไอ จี อ่ะ คนที่เขาถ่ายคลิปอ่ะ คือมันน่ารักมากเลยทุกคน แล้วก็ไม่คิดว่าเออของจริงมันน่ารักมาก มันมินิมอลอ่ะ เราชอบอะไรแบบเนี้ย แล้วมันเข้ากับแก้วเลยค่ะ พอเอามาวางแล้วมันเข้ากัน แล้วขนาดกำลังพอดีนะ ไม่ได้ใหญ่มาก ก็คือพอใส่แก้วได้หนึ่งใบ แล้วก็ขนมปังตรงนี้ น่ารักชอบ มาดูชิ้นต่อไป อ้าว สั่งผิดอีกแล้ว เราก็ว่าแล้วทำไมมันแพงจัง คือตอนที่เราซื้อเราก็รีบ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 กดสั่งซื้อเพราะว่ากลัวโค้ดจะหมด ก็ลืมดูว่าเราสั่งช้อนมาสองชุด เพื่อ อยากจะด่าตัวเองมากเลยอีปุ๋ยมึงเอาอีกแล้วนะ คือครั้งนี้ไม่ได้เป็นครั้งแรกนะทุกคน มันหลายครั้งมากที่เราซื้อของแล้วเราก็ไม่ได้ทวนของให้ดีว่าเออเฮ้ยมัน มันถูกต้องตามออเดอร์ไม่จ้ะไม่ได้ดูเลย คือรีบมาก อุ้ยน่ารักมากเลย ไม่กองแกงเลยคือมันหนามาก มันน่ารักมากเลยแล้วมันเข้ากับ มันเข้ากับเซตนี้เลย อ่ะไหนๆก็ซื้อมาแล้วก็แกะ นี่จ้ะสองคู่จ้ะ ซื้อมาทำไมจ๊ะ
의 향기가 나를 채웠나. 오늘은 얼마나 이뻐졌나. 혼자서 웃음이 나. 내가 먼저 선을 넘어서 너에게 말할게. 너가 없인 하루가 돌아가지 않는 듯.
แล้วก็มาชิ้นต่อไปกันเลยนะคะทุกคน โห อันนี้หนักมาก รู้เลยคือต้องเป็นแก้วแน่นอน แก้วนี้น่ารักมากเลยทุกคน แล้วก็เขาก็จะมีมาพร้อมกับเป็นหลอดนะคะ หลอดอันนี้เป็นหลอดแก้วนะคะทุกคน ถ้าทำตกนี้คือเศร้าเลยนะ แตก เพราะมันเป็นแก้ว มันมีหลายแบบนะคะ มีหลายลาย ตอนแรกเราก็ลังเลว่าเราจะเอาลายสนุปปี้ดีไหม คือตอนแรกจะซื้อลายสนุปปี้ใส่เข้าตะกร้าแล้วล่ะ กำลังจะกดสั่งซื้อ เอ๊ะ ก็กดกลับไปใหม่ ไม่เอาดีกว่า ก็เลือกมาเป็นแก้วอันนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิ้นต่อไปเลย เขาใส่ของค่อนข้างเยอะแก้วใบนี้เราซื้อมาในราคา แปดสิบแปด บาท คือคุ้มมากค่ะน้องมีให้เลือกหลายลายนะ กับแก้วใบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเรียกน้องเป็ดหรือน้องไก่นะ มันดูเหมือนน้อง น้องเป็ดอะ เพราะว่า เอ๊ะ เป็ดหรือไก่ ปากสีเหลือง ความแบบมินิมอลมากเลย แล้วก็มาชิ้นต่อไปกันเลยชิ้นนี้ อันนี้เป็นจานนะคะทุกคน อันนี้เป็นจานสีขาวแล้วก็เป็นขอบสีน้ำตาล ร้านนี้เราสั่งกับเขาบ่อยมาก ดูอันนี้นะ อันนี้เป็นมีดอีโต้อันน้อย อุ้ยน่ารัก <laughs> มันเล็กมากทุกคน อุ้ย ถามว่าคมมากไหมก็ ก็ไม่มากเอาไว้หั่นขนมปัง อันนี้น่ารักมากเลย อันนี้เป็นที่หั่นอะโวคาโด แล้วก็มาต่อด้วยอันนี้ อ่า อุ้ยไม่คิดว่ามันจะเล็กขนาดนี้ อันนี้จะเป็นไว้ที่ ไว้เท ไว้พวกอะไรเดี๋ยว เทน้ำผึ้งหรือพวกแบบว่าเทนมเทกาแฟ คือดูในรูปอะ คือก็รู้นะว่าเล็ก แต่ก็ไม่คิดว่าจะเล็กขนาดนี้ น้องตะมูตะมิมากทุกคน ชิ้นนี้เราซื้อมาจาก ไอ จี นะคะทุกคน คือทางร้านนะคะ น่ารักมากเลย แนะนำดีมากเลย คือตอนที่เราซื้ออะ เราก็ไม่รู้หรอกว่า ว่าเราจะเอากลิ่นไหน คือทางร้านเขาก็จะถามว่า เออ เราเป็นคนชอบแนวกลิ่นไหน เขาก็จะ เขาก็จะแนะนำมาว่า เออ ลองดม ลองแบบกลิ่นนี้ กลิ่นนี้ดูไหม เราอะถามไปทางร้านอะเยอะมาก เพราะเราก็ไม่ เราไม่มั่นใจไงว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไง ดูจากในรีวิวก็โดนป้ายยาแล้ว เราบอกกับทางร้านว่าเราอ่ะชอบเป็นแนวกลิ่นแบบสดชื่น ทางร้านเขาก็เลยแนะนำเทียนหอมเป็นกลิ่นของแอมเบอร์เซีย แอมเบอร์เซียเนี่ยจะมีกลิ่นของพวก citrus ผสมกับชาขาวและบลูเบอร์รี่ ส่วนตัว diffuser เราขอไม่อ่านชื่อนะทุกคน เรากลัวอ่านผิด แต่มันเป็นกลิ่น ocean ค่ะ ผสมกับวานิลาแล้วก็ butter มาชิ้นต่อไปกันนะคะ ก็จะมีของกินบ้าง จะเป็นเนยถั่วเนาะ อันนี้เราสั่งมาจากใน Shopee นะคะ แล้วคือซื้อมาถูกมาก ซื้อมาในช่วง flashsale ทางร้านเขามีการมาให้ด้วยน่ารักมากเลย อันนี้นะคะจะเป็นเนยเนยถั่วลิสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีแบบว่าเป็นเนื้อหยาบแล้วก็เนื้อละเอียด อันนี้เราซื้อแบบเนื้อละเอียดมา อันนี้ขนาดอยู่ที่ สองร้อย กรัมเนาะ อันนี้เราซื้อมาใน flashsale ก็ flashsale ก็อยู่ที่ราคา หกสิบห้า บาท คือถูกมากทุกคนมันคุ้มแล้วคือ สองร้อย กรัม ส่วนนี้ ส่วนอีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วลิสงเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นรสช็อกโกแลต อันนี้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม อันนี้เราจำราคาไม่ได้ แต่อันนี้ไม่ได้ flashsale เนาะทุกคน
All right. I'll take it.
Well, then you could swallow it, and it'd all dissolve, see? And the moonbeams would shoot out of your fingers and your toes and the ends of your hair. Am I talking too much? Yes.
ก็มาชิ้นต่อไปเราดูชิ้นนี้กล่องใหญ่มาก อันนี้จะเป็นมาม่า อันนี้เราซื้อมาให้แม่เพราะเขาไปกินของเพื่อนที่ทำงานแล้ว แล้วเขาบอกเออเฮ้ยเขาเขาอยากได้บ้าง เออหาซื้อให้เขาหน่อย แล้วก็ซื้อใน Shopee มีรสมาม่า มาม่าต้มยำกุ้ง แล้วก็สุกี้ แล้วก็จะอันนี้เราอันนี้เรากินเองเนาะ อันนี้จะเป็นกิมจิ โอเค ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ รสเหมือนกัน มาชิ้นต่อไปเลยค่ะทุกคน ชิ้นนี้กล่องใหญ่มาก อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไม้ถูพื้น ซื้อมาใน lazada มันค่อนข้างสกปรกนะทุกคนเห็นไหมว่ามันมีฝุ่น โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็เช็ดทำความสะอาดก่อนใช้เนาะ เราว่านี้ดีนะ เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อย เขาเรียกว่าอะไรตีนเหรอ ตีนตุ๊กแก ไม่ใช่สิ น่าจะใช่มั้ง อันเป็นแบบนี้นะคะค่ะ เขาให้มาสองอันเนาะทุกคน แล้วแบบนี้มีขายนะคะ ถ้าทุกคนจะซื้อ ปกติที่เราใช้เราจะเอาของข้างล่างขึ้นมาใช้แล้วเราก็ขี้เกียจถือขึ้นถือลง เราก็เลยซื้อเป็นของตัวเอง ดูสิทุกคนมันมีคราบดำด้วย อุ้ยสกปรกมากเลยอ่ะ ขอทิชชู่เช็ดก่อนนะ สกปรกมากเลย แล้วก็มาต่อที่ถุงนี้กันนะคะทุกคน ช่วงนี้เรากำลังอินกับสีน้ำเงิน ถ้าทุกคนสังเกตได้ของที่เราสั่งมามีแต่สีน้ำเงินแล้วก็สีขาวค่ะ เราชอบสีน้ำเงิน สีนี้สวยมาก เสื้อตัวนี้เราซื้อมาในราคา เก้าสิบเก้า บาท มันเป็นช่วง flashsale เนาะ แล้วก็มาอีกสีนึง สีดำ สีดำก็สวยเหมือนกันค่ะ ตัวหนังสือก็เป็นสีน้ำเงิน เราเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อสีดำมากเลย ในตู้เสื้อผ้าเรามีแต่สีดำกับสีขาว แต่จริงๆเราเป็นคนไม่ค่อยเหมาะกับเสื้อสีขาวนะ เพราะเราเป็นคนที่สกปรกมาก เป็นคนที่ชอบแบบทำอะไรเลอะ อ่ะแล้วก็มาต่อด้วยสีครีม สีครีมอันนี้สกรีนตัวหนังสือก็จะเล็กๆ เล็กๆ น่ารักแบบนี้ ตอนแรกที่เราดูร้านเนี้ยเราก็กลัวว่าจะเป็นผ้าลื่นๆ เพราะเราเคยซื้อใน Shopee อะ เราได้ผ้าแบบลื่นๆมา เราก็เลยเข้าไปดูในรีวิว เขาบอกว่ามันเป็นผ้าคัตตอน เราก็เลยตัดสินใจซื้อ ก็เลยซื้อมาทั้งหมดสามตัวเลย ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือสองชิ้นสุดท้าย อันนี้เป็นกระเป๋าใส่ iPad นะคะทุกคน เราแนะนำเลยร้านนี้ ร้านนี้มีกระเป๋าให้เลือกเยอะมาก น่ารักด้วย ตอนแรกเราก็ตัดสินใจไม่ถูกแล้วว่าจะเอาแบบไหน แต่ที่เราเลือกแบบนี้เพราะเราจะใช้ใส่ไปทำงานด้วย ก็มีช่องใส่เยอะด้วย คือเราพกกระเป๋าแค่ใบใบเดียวไปเรียนหรือไปทำงานก็ได้ค่ะ คุ้มเราแนะนำไปดูเลยร้านนี้ เราเห็นในพรีวิวอ่ะ เขาเอาโปสเตอร์ใส่ตรงนี้เออเก๋มากเลย เดี๋ยวเราจะปริ้นโปสเตอร์เองเอามาใส่แล้วก็ใส่รูปน้องเทเชอร์ อันนี้ก็ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อันนี้นะ อันนี้เป็นเคส iPad เนาะ เขามีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะเอาสติกเกอร์ไปไปแปะใส่เคส
I'll give you the moon, right? Right.
I'll take it.
Well, then you can swallow it, and it'll all dissolve, see? And the moonbeams would shoot out of your fingers and your toes and the ends of your hair. Am I talking too much? Yes.
เดี๋ยวด้านหน้าเราจะแต่งด้วยโปสการ์ด โปสการ์ดอันนี้เราทำเองนะคะ แล้วเราก็จะใส่โปสการ์ดรูปน้องเทเชอร์ รูปนี้น้องน่ารักมากเลย เย้ แล้วก็เปิดกล่องครบแล้วนะคะทุกคน ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เมนหรือติชมกันได้เนาะ เพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของเราด้วย ถ้าเสียงในห้องมันก้องไปเราก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ งั้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย